เอมี่ ธิดาวานร เพ่นออกนอกประเทศหลังถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต จากกรณีเอมี่ อามาเรียจาคอบอายุ ยี่สิบเก้า ปี นางเอกสาวลูกครึ่งไทยเนเธอร์แลนด์ที่โด่งดังจากละครเรื่องธิดาวานร ได้ร่วมกับแฟนหนุ่มจำหน่ายยาเสพติดพร้อมกับอุปกรณ์เสพก่อนที่พนักงานอัยการคดียาเสพติดกระทั่งศาลอาญามีนบุรีอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์โดยได้สั่งแก้โทษจำคุกนางสาวอามาเรียหรือว่าเอมี่จำคุกตลอดชีวิตและปรับ หนึ่งล้านบาท แต่คำให้การในชั้นสอบสวนและทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์อยู่บ้างนับว่ามีเหตุบรรเทาโทษลดให้เหลือ หนึ่งในสามคงจำคุกไว้ สามสิบสาม ปี สี่ เดือน ปรับ หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท ทั้งนี้ก่อนหน้าศาลจะอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เพิ่มโทษจำคุกศาลเคยนัดเอมี่ให้มาฟังคำพิพากษาแต่กลับไม่เดินทางมาจึงออกหมายจับอีกทั้งศาลนัดอ่านคำพิพากษาจำเลยก็หลบหนีไม่ได้เดินทางมาศาลศาลจึงอ่านคำพิพากษาลับหลังนั้นโดยความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ทางทีมข่าวก็ได้สอบถามไปยังพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองว่าได้รับการประสานตรวจสอบการหลบหนีออกนอกประเทศของเอมี่ อามาเรีย โดยทางพลตำรวจโทสมพงษ์ระบุว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับการประสานจากศาลมาแต่อย่างใดหากมีการประสานมาทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ยินดีจะทำการตรวจสอบในระบบฐานข้อมูลทุกช่องทางเข้าออกอย่างแน่นอนนอกจากนี้มีรายงานว่านางสาวอาเมเรียหรือว่าเอมี่ได้หลบหนีออกจากเมืองไทยไปแล้วโดยได้เดินทางออกจากประเทศไทยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาและไม่ได้เดินทางกลับเข้าเมืองไทยอีกเลยกระทั่งศาลได้อ่านคำพิพากษาลับหลังเมื่อวานที่ผ่านมาและมีการออกหมายจับดังกล่าวสำหรับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้บุกเข้าตรวจค้นบ้านพักถนนสุขาภิบาล ห้า แขวงอเงิน เขตสายไหม พบผู้ต้องหาทั้งสองมียาไอซ์หนัก เจ็ดสิบ กรัม และยาอี สิบหก เม็ดไว้ในครอบครอง ทั้งนี้ในคดีดังกล่าวยังตกเป็นข่าวโด่งดังเนื่องจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ออกมาแฉว่าเอมี่วิ่งเต้นคดีให้ตัวเองพ้นผิดในคดีนี้โดยฝั่งของเอมี่มีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความ ซึ่งทางนายอัจฉริยะก็ได้มีการยื่นหนังสือร้องเรียนให้กองบัญชาการตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีวิ่งเต้นล้มคดีนี้อีกด้วยสำหรับนายอัจฉริยะถือว่าเป็นคู่ปรับของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนื่องจากมีการปะทะฝีปากกันมาหลายคดีเช่นคดีหวย สามสิบ ล้านที่เป็นข้อพิพาทระหว่างร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลและครูปรีชาใคร่ครวญจนมาถึงคดีเอมี่ที่มีการออกสื่อโต้แย้งกันไปมาล่าสุดวานนี้ เฟซบุ๊ก ชมรมช่วยเหลือ อาชญากรรมของนายอัจฉริยะก็ได้โพสต์ข้อความว่ายังมีคนกล้าหลอกนักข่าวอีกว่าเอมี่อยู่เมืองไทยไม่ได้หลบหนีเดี๋ยวจะพาไปมอบตัวแล้วจะสู้ต่อในชั้นฎีกาโกหกซ้ำๆเป็นสันดานทำไมไม่บอกคนอื่นบ้างว่าโดนกองปราบดำเนินคดีบุกรุกสถานที่ราชการและโดนคดีเกี่ยวกับการล้มคดียาอีกกี่คดีเอมี่เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิไปดูไบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นก็ไม่เคยกลับมาเมืองไทยอีกเลยจนศาลออกหมายจับก่อนอ่านคำพิพากษา และเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ